สบายดีทุกคนมันนี้มาพอกับน้องหน่อยสาวเล่าคือเก่าเนาะวันนี้เขาจะพาทุกคนมาเบิงฮาสิเหตมกปลาไปขายเนาะทุกคนฮาสสเหิตมกปลาไปขายกับออมเนาะเหลาะขายตอนแรงเนาะแต่ฮาสีให้เบิงแต่ที่เฮ็ดเนาะว่าเฮ็ดจังไดจังไดเนาะ เึ่งเห็ดกับโบแมนเทาเห็ดเด็กเนาะป่าเท้าเห็ดเพราะว่าเขาจะให้ป่าเห็ดแล้วเฮาเป็นคนไปขายเนาะเพราะว่ามือซ้านี้เขาก็ได้ไปขายแล้วเขาได้ไปขายลาบสีงัวเนาะแต่กาขายขาดด้เพราะวขายของดีส่วนนี้ พอ่อป้าเราเห็ดแ่บห่อเห็ดของกินขายได้สามวันแล้วนะสามวันแล้วก็คือตอนแรกเขาจะไปขายออมกับมกปลาเนาะมาเบิ่งกันกว่าสิได้ลายปันไดเนะาะแต่กำไรเงินที่เขาไปขายได้ว่าได้กําไรบอรหรือทอทึนบอเนาะประมาณกับกำไรเก็บหาเก็บซิปองไรเนาะทุกคนแต่กําไร,บร่บลายเนาะเพราะว่า เขาเนตคุณภาพแล้วก็นเน้นปริมาณน,นํำได้ลายได้น่อยเปานสำคัญราะว่าให้เฮาจะห้ยทุกคนกินน้ำกันเนาะเพราะว่าป่าเฮามาแต่สวรรค์เขตได้เผ่นบมียังเฮ็ดเนาะ่นมาอยู่นี่ผพกันเลยว่าคิดไอเดียว่าเห็ดของกินขายเนาะบัดแล้วตอนอันตอนเห็ุหน้าเขาก็จะมาขายเราว่าหน่อย บริษัทบริเห็ดหน้าเนียปีดีเนาะผ่าตัดดีแต่จะบริเห็ดหน้าแต่จะเป็นคนขายเคือองให้ป้าอ่ะอ่ะบอกลายนาะไปมาเบิ่งป่าเราเห็ดกันเลยเนาะนี่เนาะทุกคนมื้อนี้ห่าสีได้เห็ดมกป่าขายเนาะซึ่งป่าห่าก็เป็นคนเ็ดนเนาะห่าก็เป็นคนไปขายเนาะมือเ้านี่ห่าก็ขายแล้วขาย ลาบง่วเนาทุกคนเนาะกะขาดแล้วแล้วก็มาเห็ดต้ตนแรกอีกต้นแรกเอาไปขายต้นแรกเนาะเป็นอาหารแรงให้กับเจ้านาะแล้วเขาก็เห็ดมกปลาไปขายเขาก็เปลี่ยนอาหารเลยเลยเนาะเปลี่ยนไปเลยเลยนี่เบ่งสอกเก็ดปลาเราพอเขาไปซื้อเขาก็มาอันนี้มาซอกเก็ด ตอนนี้มันกระเทียงแล้วแล้วเขาก็เห็ดไว้เลยแล้วก็เห็ดแล้วเขาก็ไปคายเลยนะเพราะว่าคำโพดกระเจ้าก็จะกินนั่นข่าแล้วเพราะว่าเขาจะบซื้อซอยเขาด้ถ้ากระเจ้ากินขขาแล้วนะอไปชื้ออืมนี่ตอนนี้เขาก็ยังซอกเห็ดปลาเนาะบ,บีแตกเลบยบุษย์ได้บอ ได้จะไมันจะคมมันสิคมอืมบอาเห็ดผิดสูตรเนาะเห็ดบีแตกปลาตัวนี้เฮาก็ซสือมาสองโลสี่กัมเนาตกเป็นคนกีบกะสองเท่าไหร่ก็แสนซาาบอโอ้แสนซาาเนะาะแสนส่าพันไปตัดผ่าไปตอนที่เฮา ปิดมกกันเลยนะทุกคนเน้ะได้เวลาเอื <tense> <ropic. Hayır. S 2> ้บแล้วนะทุกคนนี่ป่าก็ใส่ข้านาะใส่บักกะไวต่างหากกใส่ขะเบือจะนอนนอนหาก็ต้องตําเลยเอาผักบัวหัวหอมใหญ่ไปตรงนี้อะไรไปไปเอาเครื่องเอาเครื่องยูมีไส้ประมาณนี้แหละ เ่อนครัวเฮากระยากคกๆในนอหนึ่งนี่นี่บัวแดงแมนพวกบัวหัวใหญ่เ่รอวะใส่เต็มเพชรนี่<ป>เพชรอยู่ในตู้ต<ป>ู้อยากซื้อตู้ใหม่หแม่อยูห่ห่อกระตู้ผ้ามันลอยค่ะอีแบกอูเห็นม่ตู้เต็เพชรอันนี้นตู้เย็นแมนนี่เ่าก็ใส่เต็เพชรลงไปเพชรเพชรเพชรโลด ลูกค้าสั่งมาว่าเห็ดรถจัดรจันเลยเนาะเขาบอกเห็ดรถจักรจั่นบอกอยานผู้เฒ่าเขาเลยเนาะย่านผู้เฒ่าเขาฮันเลยนี่ใส่มะเ็ดดิฟแล้วก็ใส่มะเ็ดครัวเอ้ยโบแม่มะเ็ดครัวมะเ็ดห้าวบอกก็บ่ถือเนาะสุดไซต้องบ่สวงจะนอนอยู่นี่ เอากระชิบไปขายให้ลูกค้าตอนแรกเนาะตอนแรกลูกค้าสั่งเนาะไม่ลูกค้าสั่งกพอชวนร้ายบ้านเฮากระเจาโบดได้เห็ดของกินแล้วเอาไปขายกัขายดีเนาะกำไรกับดำหาดำชิปนี่แหละแต่เฮาก็เห็ดไปนเปน,นา,าะขาเป็กน,นัวกับโบได้อซ้ำว้าขาเป็กนัวกับโบได้อซ้ำได้โบได้เนาะแต่ป่าเฮาเนาะเพิ่นเป็นคนที่แบบว่ามาก มากเพชรของกิน,นเนาะเบื่องหินองตองอยู่ชายเของกินยังมาเอาข้ามหนึตัดผ่ามาดีเฮาดูเี่นเนาะไปตอนเือาก,กันเลยเนาะตอนป่าเฮาตำตอนนี้ป่าเฮาก็ตำหมักเพชรนี่แหละนี่สใส่ข้าวเบื่อนี่แหละเนาะนี่เด ทำแล้วแล้วเขาก็ใส่ลงไปเอาสีคือสีออกก็คืออันนั้นเนาะนวลงไปพงสุรศัยนิดนึงเดอ้เอ,ส <laughs> อใส่ลายเสแปรลายใส่ลายนัวลายเนาะทางเฮาจะใส่พงษ์สุรลายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทางบ้านเขาก็จะกินนัวเนาะคนไทยเขาจะกินบุกินนัวเลยเขาจะบังเถื่อบุกินเลย แม่นขาจะบโบกินไปนง่วงอ่ะใส่ไข่น้ำแดงใส่ไข่น้ำบอ่อโอ้เขาก็ซื้อไข่เป็ดเนาะทุกคนเนาะเด็ดใส่ไข่ซ้ำฟองสูตรสูตรมาแต่สวรรค์นิ่งสูตรมาแต่สวรรค์เขต ทีน้ำใส่น้ำกระทีนน้ำอเออแบบนี้ก็มีโอเบิ้งสูตรป่าเขาเนะนี่เขาก็เห็ดของกินทุกมือ้อทุกมืออ้อนาะเห็ดคายเนาะป่าเป็นคนเห็ดเขาเป็นคนคายไปคายกับแม่ฝาใสนี่ เอาอย่างอีใส่ปลาแดก,ดกนี่เอาปลาแดกใส่นะ้องทุกคนเนาะตองเอาบวัวลงไปเลย สายลายเข็มไลยกินบุไร้เลยฮะใบูมีสบอรนยังได,ได้ด้นี่แหละนะัะโลเนี่ยมีกินมาเลยได้นน่มีกินมาแล้วทนะุกคนเนาะตอนป้ากัดใหญ่ใหญ่นะ ใส่ใบหี้ดนำ้ำจังหอมเนี่ยยังเอาไปลาอ่ะเนาะแล้วก็ใส่มันนีกะล่งตำลังบ่ปะหรือมกต่างหากใส่มัน่หากโอ้โหโชวใ้ส่มันนีมกให้ลุงกินบ่าจากักให้ลุงก,กินเนาะนี่เขาก็เอาใบที่หหดใส่เลยถูกก่อนบ่ซอ,อยก่อนเนาะเขาติด ทำว่าวะนอนนอนเลยจักติดนะพายาเบาะเลยเลยแล้วก็ติดเลย้จ,นนจะน,จะนจะปนก,นก,นก,ก่เดได้กินใบกีหูดหอมชุ่มเลยใบกีหูดเราก็ไปสื่อดอกนอกไปเอาอยู่เื่อนแม่พาไซ กันเงินแม่ภาษาอ์มืดเขาก็ต้องได้สื่อแล้วแบบนี้เขาผัดใบขีหูี่เขาหมักทอดอืมมากๆมกใส่ใบผักนางตูอีกหลังก้อนนี่ใส่ผักนางตูผักปัวผักหอมแล้วเนาะใส่เกลือพอะหน่อยหนึ่ง พราาป่าซีมกินนี่เนาะแบบแจ๊ะตอนนี้แหละเอามือแบบแจ๊ะเถ่องปุ้งอะไรเนาะใส่น้ำกะทิเพิ่มมือสาวนี้เขาก็กิกนลาบซี่เพิ่มเ mm. มื่อเสบีลี ตามสีหรือไปหอดบ่อหอดใช่ไหมอันนี้เขาวิธีซิมกองเพ่นบ่ได้เอาบวงับขออนุญาตเดอ้ <c oughs> อเพราะว่าทางเขาจะเห็ดวันสีเลยเนาะแด๊โมกแต่ก็สะอาดตอนนี้เขาก็มาจีกตองแล้ว <c oughs> จีกตองสีโมกปลานี่แหละนี่ปลาเขาก็ไปเขาจีกพอเขา เห็ดบ่เป็นเนาะเป็นตะไคร้ให้เฮานะน,นี่เนยวเฮาก็เอามาค้างเนาะนี no? ่ค้างให้มันแบบนี่ <All. S 1> ให้มันอ่อนเพราะว่าสบอมันสิแตกดิ <Man. S 1> แตกนี่ต้องเปลี่ยนสี นารีเปลี่ยนใจมาทาเบงเฮ้ามกกันเลยเนาะเพราะว่าเดเขาก็จีกต้องแล้วๆนี่ตจ้ามาค้างนี่ตอนปลาเขาก็บักไงนี่ยินกินแล้วทุกคนเอ้ยหอมเตะดังตุยๆเนาะนี่ ตอนนี้ก็มาหอดเวลาหนาที่ที่เฮาสิมกแล้วนเนาะเด็ดลงไปเฮาก็จะเห็ดมกยี่สิบบาทคือเกา่าเนาะเห็ดเบาแพงแต่ว่ากินนะ่ะโคตรคุ้มเลยเพราะว่าแซ่ แบ่งจิตจำให้ได้บอ,อพอกับพอเฮาเห็ดแซ่บนอกกับไปขายเขาก็ซื้อซ้ำพอเฮาเห็ด,หดขายนี่ซองหมื่นสามหมื่นแล้วเนาะสามหมื่นแล้วถ้าเขาก็อยากเห็ดมุกหาพันาะแต่เครื่อย่างพี่ซังกระแพงแต่มันมันบรายกายําไร มันบร s <S ิษักำไรเกือบสิบบริทขึ้นน่ะแหละเนาะเกือบสิบบริทขึ้นเราก็เลยว่ะเห็ดมกสิบพันลองเบิ้งมกปลาเนาะเด็แต่เฮาก็เห็ดเด็เบิ้งเพราะว่ามกหาพันมันก็มีแต่หาตอนหกตอนเพราะหอดหกนะมีหาตอนหนึ่งอันนี้ซีฟกระแซะแมนเพราะว่าเราใส่ครบเม็ดทุกอย่างเราก็เห็ดให้ทุกคนเบิ้งเนาะว่าเราใส่ยังใส่ยังมีนมมียังพร้อมเนาะเมนบอกปลา กะทิกทิบอกแกเรียกว่านมลืมแล้วดิวค่ะเรียกว่ากะทิทเรียกว่านมตนันน่งไข่สามนอนเห็ดในหอมนีน่กินแล้วจะได้ติดใจกินแล้วติดใจกลับมาซื้อใหม่ขางบ่หมอทองเขาสิขางให้<อ>นี่เขากระด้างไฟงโดยแป๊บนึ่งหากกระดัยสองมกุกมาเบิงกันว่าเขาสิได้จักมกุกเนาะ ถ้าได้สามมกอะโอเคแล้วได้ทึนถ้าได้ถ้าได้สามมกก็จะได้ทึนเนาะใบหา้างหมอกกันเนอะ <ไป S 1> นี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะนี่มาได้ได้สิบหกสิบเจ็ดโมกเนาะไม่คุ้มเลยค่ะาย ไม่คุ้มเลยจ้าเด็ก h ọ กับข้าอัง่ซมอเอาฝ้าอได้ฝ้าเอาฝ้าพามาตอนแ้กพกเออ่บหินฝ้าฝ้าตำตากันยัง่บหินดดดด่ะ <c oughs> เมื่อยกับบันไดกนี่กำไลพากันเมาแดดวาสิพาได้อันเาวมกเนาะบไดเศร้ามกสามแล้วยาตัวไดมันรูปเขากบเฮ็ดองบะหุแมนไปปฏิทัศน์เหมือนเครื่องคองเนาะเพราะว่ามันซุกแล้วเขาจะมาเปิดให้ทุกคนเบิ่งได้นะตามันเป็นตัวไดกับแบบต้องหยุบมาแล้วแล้วก็สิขวากินมกหนึ่งแมนโบ <g ül> แล้วกำไรอยู่หันแล้ว <c oughs> ไปปันนี้อร่อยมากมากอาร่อยมากมากตอนนี้เขาก็ได้เห็ดอ่อมเพิ่มเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามกปลามันบ่ออันนั้นแล้วก็เห็ดอ่อมเพิ่มมกปลาบได้กำไรแล้วก็เห็ดอ่อมอีกนี่อู้อ่อมกับไปตาเสบแท้นี่ เอาห้าก็เอาพักใส่เนาะเด็ดโลมันจะตอนสีนเลยแซบแซบมาเนี่ยแต่กินข้องแซบบีกแล้วมาเนี่ยเน่านี่เขากรเห็ดแล้วแล้วเด่นทงสิบพันโอ้ยสายเลยกระเกระาไอดสกินนาะหน,นึ่งเด็ดมกปากะมกสิบพัน หมกปลาไก่ลายแมนมีแต่ปลาบริษัทฟอกบัวมักเด่นเลยนี่เราก็เอาไปแล้วสองทุงนี่ค่ะสื่อซอยปลาเอาเอาไปเต้มไปขายทั้งสื่อนี่ป้ายบัินี้เราสิไปขายแล้วนาะไปเลยเลสโกแล้วเราที่มาลายเงินว่าไรท่ายกำไรกรบบาลายดอกเก็บหาเก็บชิปชำนาญเลยเราที่ใส่กระตาลดตัวนี้ นี่ไปกับแม่ฟาไซคือเกา่าแม่ฟาไซเสื้อเกา่าสูงเกา่า <laughs> เสือ้อทั้งหมใไม่ได้แต่ว่าทั้งนอกลุ่มสิคนหยาตไปขายก่อนเนอ,อ,เอ,อตัดผ้ามาตอนนี้ <laughs> ขายขาดไปแล้วเนาะทุกคน <laughs> ขาดไปแล้วแต่กันเงินอยู่ในกระเป๋าโอกาสหนับเนาะจห้คจ้องระดับอีกเน,นาะจ้าคองยังไปในบ้าน,นเนาก็ไปเมาเขืองผู <laughs> เมาเครื่องเน,นากันไปเมาเครื่องมูมดลายเติบเนาะมดลายแสนเติบคล้ายเครื่องบ่หอดแสนแต่ไปเมาเครื่องกล้าย,อายอบบอห <S 1> <S 1> อดแสนอ่ะเนาะคลิปนี้ก็จะบ่มียังลายเนาะทุกคนเนาะก็คือเฮาเหตุของกิน,น,กนขายเนาะเขาก็ไปขายขาดแล้วตอนขายเขาไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแม่นบอมแมนพัชัยแม่นคลิปนี้ก็บบ่มียังลายเนาะ ถ้าว่าเจ้าบทสุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอภัยหลายเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ก็เป็นกำลังใจให้เราหน่อยเด้อฝากทุกคนเบิ่งคลิปต่อไปเดิมน่ามีภาษาอีกน้องและที่สำคัญและที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะนี่และที่สำคัญก็คือสเส้นนี่แหละนี่ยางมากพราะว่ามานจะใสสบายดีเดี๋ยวกิปบเลยนี่ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้แรงงานเาันเด้อไม่ันเดย์ที่สำคัญอย่าลืมคาเงั้นขนมและอย่าลืมครับยังว่าแปะหมดแล้วเนาะและที่สำคัญฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาเฮาใน่เด้ออย่ากดขามโฆษณาเด้อเนาะบ๊ายบาย